สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมค่ะวันนี้แม่ไหมจะพาไปอัปเดตดูต้นพริกนะคะที่แม่ไหมย้ายมาจากที่สวนนะคะนำมาปลูกในกระถางเพราะว่าปลูกอยู่ที่สวนแล้วต้นไม่โตต้นโทรมมากๆเลยนะคะตอนนี้แม่ไหมย้ายมาแล้ว ได้ประมาณสิบสองวันตอนนี้รากของเขาก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ ตอนนี้ใบเริ่มเขียวแล้วค่ะ นี่นะคะเขาเริ่มสดชื่นขึ้นในช่วงแรกที่ย้ายต้นพริกมาใหม่ๆประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแม่ไหมก็จะยังไม่ทำอะไรนะคะรดน้ำตามปกติเท่านั้นค่ะยังไม่บำรุงเพราะว่าอยากให้เขาปรับสภาพกับดินที่เราเอามาปลูกใหม่เนี่ยนะคะ ให้เขา ได้ชินกับดินก่อนชินกับธาตุอาหารที่อยู่ในดินปลูกของเรานี้นะคะซึ่งดินปลูกเนี่ยแม่ไหมก็ผสมเข้าไปใหม่เลยค่ะแล้วแม่ไหมก็ว่าดินปลูกที่แม่ไหมผสมเนี่ยนะคะมันดีจริงๆเลยนะคะเพราะว่าแม่ไหมปลูกต้นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งก็เขียวงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะต้นพริกงามจริงๆดูสิคะเนี่ยผักบุ้งนะคะใบเขียวโตเร็วจริงๆค่ะ โอ้ปลูกไว้สามกะละมังนะคะ แม่ไหมไม่ได้ผสมดินแบบ ยุ่งยากเลยนะคะมีดินเก่าด้วยค่ะใช้ดินเก่านะคะแล้วก็ดินที่เราซื้อ อ่าที่เขาขายตามท้องตลาดแปดถุงร้อยแต่ที่สำคัญคือเราใส่ปุ๋ยคอกนะคะแล้วก็แกลบดิบนะคะที่เราหมัก ให้กลายเป็นแกลบเก่าเรียบร้อยนะคะผสมแกลบลงไปเนี่ยปลูกต้นไม้นะคะปลูกอะไรก็งามจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นผักบุ้งนะคะที่ปลูกไว้ในกระมังเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่ากระมังนี้นะคะไม่ได้ผสมแกลบลงไปค่ะ ดูสิคะต้นผักบุ้งนี้ใบเหลืองเลยนะคะ เราสังเกตได้นะคะว่าผักบุ้งเราใบสีเขียวหรือว่าใบสีเหลืองนะคะ นี่รดน้ำทุกวันนะคะแต่ว่าต้นสะระแหน่เนี่ยคืองามมากๆเลยค่ะ ต้นพริกก็กำลังติดดอกออกผลนะคะพื้นที่น้อยนะคะแม่ไหมก็ปลูกแล้วก็มีการบำรุงดูแลให้ต้นไม้สดชื่นทั้งวันเลยนะคะโหต้นไม้ของแม่ไหมเขียวงามจริงๆเลยค่ะในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะปลูกผักเนี่ยผักก็จะงามมากๆ เพราะอากาศก็จะไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีค่ะ